สวัสดีครับวันนี้ก็มารีวิวรถเก๋งเล็กของค่าย Honda พี่ตอนนี้โอ้โหมีเข้ามาจอดเยอะมากเลยนะครับที่นี่สามเหลี่ยมออโต้พี่ก็ใครสนใจนะมีทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่เลยพี่แต่ตอนนี้ก็หน้าใหม่1เครื่อง 1.0 เข้ามาโชว์เต็มเลยมีแทบทุกรุ่นย่อยพี่เดี๋ยวพามาดูว่ามีคันไหนน่าสนใจบ้างนะสำหรับ Honda รถเก๋งเล็กของเราช่วงนี้ก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะครับ10ลดแสนพี่นำแบงค์10มาเป็นส่วนลดได้100,000นะเดี๋ยวผมก็จะบอกราคารวมส่วนลดให้เรียบร้อยเลยแล้วกันนะก็เพื่อเป็นการง่ายต่อการที่ลูกค้าจะทักเข้ามาเนาะจะได้รู้เลยว่าคันที่พูดทุกคันนี่คือแจ้งรวมราคารวมส่วนลดให้แล้วนะครับก็เริ่มต้นจากคันแรกครับตอนนี้ก็เป็นรุ่นหายากที่ยอดนิยมครับคันนี้เป็น Jazz GK ตัวรุ่นย่อย 1.5 ตัว S ครับผมราคาเหลือเพียง 400,000 กว่าบาทนะพี่โอ้โหคันนี้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วด้วยคันนี้เป็นแม็ก6ก้านสีดำนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่ใครที่กำลังมองหา Jazz GK นะบอกเลยพี่ว่าถ้าใครจะรอซื้อตอนราคาตกนี่บอกโอ้โหคิดผิดนะเพราะว่าราคาผ่านมาหลายปีแล้วพี่ยังไม่ตกนะครับและยิ่งปล่อยไปนะพี่รถมันเลิกผลิตนะจะหาสภาพสวยๆแบบสวยๆแบบนี้นี่อุ้ยยากมากนะพี่ รีบแนะนำให้รีบซื้อเลยถ้าสำหรับคนที่จะซื้อรถที่เลิกผลิตไปแล้วเนาะพี่ยิ่งปล่อยไปนี่ยิ่งหายากหายากไม่พออย่างที่บอกสภาพสวยๆนี่ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่พี่ให้ดูรอบคันกันหน่อยนะสวยขนาดไหนครับผมตัวนี้ตอนกลางคืนพี่แบบสภาพความเงาของสียังขนาดนี้ดูแม็กครับผมอันนี้อาจจะมืดนิดนึงนะแม็กสวยนะพี่จัดทรงมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยดูด้านหลังพี่ก็ข้อดีของรุ่นนี้อยู่แล้วพี่โหเป็นแบบ5ประตูครับพื้นที่การเก็บของเยอะสามารถพับเบาะได้นั่งสบายได้เครื่อง 1,500 ด้วยนะครับนี่เลย นะหรือจะเอาเป็นพวก City เครื่อง 1.0 RS นี้ก็มีนะเข้ามาใหม่อีกคันนะครับผมก็เข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอครับพี่ขายดีมากรุ่นนี้ครับสำหรับตัวนี้เป็นตัว 1.0 RS ครับออกใหม่ 700,000 ครับวันนี้เหลือ 500,000 กว่าบาทพี่เป็นทรงซีดาน4ประตูนะครับให้ดูพี่ดูยังไงครับว่าเป็นตัว RS ของ Honda ดูง่ายๆเลยนะพี่จุดแรกเลยไฟหน้าเขาต้องเป็นแบบ Full LED พี่ถ้าเป็นพวกรุ่นย่อยตัวอื่นที่ไม่ใช่ตัวท็อปนะส่วนใหญ่จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาก่อนนะครับก็คันนี้ไฟหน้า Full LED เรียบร้อยแล้วครับผมกระจังหน้าแบบรังผึ้งสีดำตัดสีขาวครับสวยงามตัวนี้ก็สภาพเดิมๆจากโรงงานเลยใครที่อยากได้แบบไม่แต่งแต่พี่แนะนำตัวนี้กระจกเป็นสีดำตัดกับตัวรถสีขาวมีไฟเลี้ยว LED ให้เรียบร้อยกุญแจ Smart Keyless ครับผมสำหรับคนที่ลืมกุญแจนะซื้อไปจบครบเลยก็ไม่ต้องเอากุญแจออกจากกระเป๋าพี่ ขับไปปลดล็อกรถได้เลยขอแค่กุญแจอยู่ในรัศมีตัวรถนะ คันนี้พี่มีสปอยเลอร์ด้านหลังเล็กๆให้นะสติกเกอร์ RS แท้ครับพี่ครีบฉลามไซส์มินิครับผมก็หล่อมากคันนี้พี่ หรือถ้าใครอยากได้อีกคันนึงนะแนะนำแบบทรง5ประตูเป็นตัวท็อปเหมือนกันนะครับตัวนี้ท็อปกว่าพี่เป็นตัว 1.5 eHEV ครับออกใหม่เกือบ 900,000 พี่วันนี้เหลือ 600,000 กว่าบาทนะครับให้ดูนะไฟหน้า Full LED เหมือนกันพี่ตัว RS ท็อปสุดมีไฟ Daytime Running Light ให้คันนี้สเกิร์ตให้อีกรอบคันเลยสำหรับคนที่อยากได้ประหยัดน้ำมันนะก็แนะนำเล่นตัวนี้จะประหยัดน้ำมันมากกว่าเพราะว่ามีระบบ eHEV ช่วยในการขับขี่นะครับ สวยครับเป็นทรงแฮชแบ็กด้วยมี lane watch ให้ สิ่งที่ให้มาเยอะกว่าตัว 1.0 นะ ตัวนี้ก็จะมี lane watch ทางซ้ายให้นะครับ ดูนะหลบอยู่ตรงกระจก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีเบรกมือไฟฟ้า แต่ตอนนี้รถล็อกแล้วอาจจะไม่สะดวกเปิดให้ดูถ้าใครสนใจพี่คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวทำคลิปรีวิวให้ดูแยกอีกคลิปนะ เดี๋ยวทำรีวิวแบบละเอียดเลย นี่โลโก้ Honda เขาก็จะมีขอบสีฟ้านะครับ สวยๆ แบบนี้ ตัวนี้ด้านล่าง RS ก็จะมีคำ EHUV พี่ ด้านหลังนะมาพร้อมสปอยเลอร์แต่งที่มีท่อหลอกให้ถึง 4 อันนะครับ ก็ทำให้รถดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นพี่ หรือถ้าใครอยากได้ 5 ประตูพี่แต่งบอาจจะไม่ถึงพี่แนะนำอีกตัวหนึ่งคันนี้เป็นตัว SV ครับผมตัว 1.0 พี่ ก็501,000ไปคันนี้คุ้มนะ จัดทรงให้เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ ตัวนี้มีแม็กแล้วนะพี่ทรง 5 ประตู สภาพสวยๆ ไมล์แค่ 20,000 ปี 21 ไมล์ 20,000 นี่ถือว่าวิ่งน้อยมากนะพี่ และคันนี้สีดำครับรอยขนแมวไม่มีเลยบอกตรงๆ ให้ดูใกล้ๆได้นะพี่ ปกติสีดำถ้ามันเก่านะรอยขนแมวมันต้องมีพี่แต่คันนี้สภาพใหม่ๆเลย แล้วตรงนี้มี ครอบมือเปิดประตูแบบลายคาร์บอนเคปลาให้แบบลอยน้ำนะครับ สวยมากไฟหน้าก็อย่างที่บอกพี่ดูง่ายๆนะครับ ถ้าไม่ใช่ตัว RS ครับ ตัวนี้ไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ ก็มีไฟ daytime ให้เหมือนกันนะพี่ แล้วก็ตรงกระจังหน้าเป็นสีเงินโครเมียมสวยๆเฮ้ยตัวนี้ติดโลโก้ Honda สีดำด้วยนะ นี่ทำให้รถแบบดูดุดูคุมโทนมากยิ่งขึ้นนะผม นี่ หรือถ้าใครอยากได้clean ๆแบบสีขาวนะมีแนะนำคันหนึ่งพี่ ตัวนี้ครับก็เป็นตัว SV เหมือนกันแต่เป็นสีขาวครับผมจัดทรงลงแม็กให้เหมือนกันนะครับ ก็แต่งคนละแบบแล้วกันพี่เอาไว้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่แบบชอบสีขาวแต่งก็แนะนำเป็นตัวนี้พี่500,000เหมือนกันครับ500,000กว่าบาทเหมือนกัน ก็เป็นคนละสีเหมือนกันพี่ต่างกันที่เลขไมล์นิดหน่อยนะครับคันนี้โอ้สวยนะ สีขาวก็จะมีความ clean สะอาดตามากกว่านะพี่กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งตัดด้วยขอบโครเมียม รวมๆนี่ตัวรถนี่ขนาดดูตอนกลางคืนนะพี่แบบเงาวิบเลย ตัวนี้ก็ปี 2022 นะครับ ไมล์36,000ครับ ให้ดูเลย กระจกมีไฟเลี้ยว LED นะ ด้านหลังมีอะไรให้บ้าง ด้านหลังมีท่อไหมตัวนี้ถ้าจำไม่ผิด นี้ตัวนี้แต่งท่อมาให้เรียบร้อยนะพี่ ก็สำหรับคนที่อยากได้แต่งคันนี้ซื้อไปแต่งให้หมดครบเลยพี่ ไม่ต้องแต่งเพิ่มนะ อ่ะ หรือใครอยากได้ SV แบบ 4 ประตูเราก็มีนะครับ นี่เลย ตอนนี้ก็เพิ่งเข้ามาจอดไม่นานเลยนะครับ โอ้สวยมาก ดูครับผมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะ ไฟตัดหมอกมี คันนี้ก็สภาพเดิมจากโรงงานเลย อย่างที่บอกครับ ถ้าใครไม่ชอบแต่งเรามีเดิมให้ หรือถ้าใครไม่ชอบเดิมเรามีแต่งให้ครับผม ก็มีให้ 2 ทางเลือกเลยพี่ ซื้อไปก็ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะผม ใครที่กำลังมองหานะด้านหลังประมาณนี้นะ สี ดำแบบเงาวิบเลยครับผม หรือจะเป็นสีขาวก็มีครับ4ประตูซีดานเฮ้ยแล้วก็ไฮไลท์ก่อนไปแล้วกันพี่ เอาไว้พี่สำหรับนักศึกษาไป มีเงินสดสัก200,000อยากมีรถไว้ขับไปมหาลัยพี่ แนะนำตัวนี้ครับ200,000กว่าบาท โอ้โห ซื้อไป หรือถ้ามี300,000นี้เหลือทอนเอาไปแต่งเพิ่มได้ด้วยคันนี้ขับดีมากครับผม เป็นซิตี้ตัวโฉมปี 2012 ครับ ให้ดูนะ จัดทรงลงแม็กสเกิร์ตให้อีกรอบคันไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะ แม็กนี่เป็นแม็กสีดำนะครับ แล้วก็สเกิร์ตรอบคันมีไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยแล้วด้วย ด้านในนี่ติดจอมาให้นะพี่ ก็แนะนำเลยใครอยากได้นี่ ทำเอานี้ไว้เขาเรียกอะไรไว้สำหรับเป็นทางเลือกของนักศึกษาแล้วกันพี่ก็ได้เครื่อง1,500ขับไปไม่ต้องเป็นหนี้ครับผมซื้อไปคุ้มๆขับเบื่อเอามา turn ได้ ก็เรียนจบนะมีอาชีพทำพี่สามารถกลับมา turn ได้เลย แล้วก็เปลี่ยนคันใหม่ขึ้นไปเป็นแบบนี้ก็ได้ หรือจะขยับไปเป็นพวก Civic เป็น Accord เลยค่อยขยับได้พี่ ก็ไว้เป็นทางเลือกสำหรับคนที่มีเงินสดแบบสัก200,000นะพี่อ่ะประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับใครที่สนใจรถคันไหนเพิ่มเติมนะพี่ผมพาเดินดูนิดนึงไปแบบ survey ไป ง่ายๆไป ง่ายๆอยากดูคันไหนเพิ่มเติมอยากให้รีวิวคันไหนครับผมสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะรถมีเยอะมากหน้าร้านนี้มีประมาณ100กว่าคันพี่แล้วยังมีหลังบ้านมากกว่า300กว่าคันนะครับใครอยากดูคันไหนทักมาได้เลยจะเป็นกระบะหัวเดียวเอาไปใช้งานแบบนี้ก็มีคันนี้นี่ไปออกใหม่600,000รวมชุดแต่งนี่มี700,000แน่นอน ก็เราขาย500,000กว่าพอครับเอาไว้ประกอบอาชีพครับพี่ใครว่ารถนะเป็นหนี้เสียนะพี่นี่ไม่มีประโยชน์นะโหบอกเลยบางคนนะพี่ซื้อรถไปได้อาชีพนะพี่ไม่ว่าจะเป็นเอาไปขับแก๊ปหรือจะเอากระบะไปขนของทำอาชีพอย่างอื่นเพิ่มเติมพี่เกษตรกรนะมีให้เยอะเลยพี่สำหรับคนที่อยากได้กระบะนะ4ประตูแคปมีหมดผ่อนเริ่มต้นหลักพันนะครับอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันพี่ใครสนใจรถรุ่นไหนเพิ่มเติมอยากให้รีวิวคันไหนแบบแยกละเอียดนะ ถูกใจคันไหนเจอในหน้าจออย่างนี้สามารถแคปหน้าจอแล้วทักมาในแชทได้เดี๋ยวส่งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ดูหรืออยากให้ทำคลิปรีวิวให้ก็คอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์นี้เลย สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ไว้ด้วยนะพี่แล้วก็จะมีไลฟ์สดทุกวันนะครับเช้าเที่ยงเย็นพี่ใครชอบดูไลฟ์สดแบบเรียลไทม์ก็อยากมาอัปเดตรถในร้านด้วยกันพี่มาติดตามกันได้3เวลานะก็ประมาณช่วงเช้าช่วงเที่ยงแล้วก็ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ